ครับผม วันนี้มี เมนู นกกระทาทอดกับพริกไทยดำครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรครับมีแค่เกลือทอดทอดเกลือพริกไทยดำผงปรุงกระเทียมพริกไทยดำแค่นี้เอง ขั้นตอนแรกต้องหมักนะครับหมักก่อน
ต้องขลุกละเอียดนะครับให้มันเป็นเม็ดๆอยู่ แต่ปวดปวดคอ แล้วก็ตำละเอียดคือตำป่นตำเพราะตำนึงนี่แหละ ดีไปละ ดีต้องดีต้องดี เกลือเกลือใส่เกลือมะเขือครับ เกลือ เกลือสัก ส่วนหนึ่ง เกลือ กะ พริกไทยดำกับกระเทียมที่โขลกไว้เมื่อกี้ลงไป แล้วก็ ตามด้วยผงปรุง ผงปรุงหนึ่งช้อน ขยำครับคนคนให้เข้ากัน
หมักทิ้งไว้ ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงครับ ค่อยมาทอด อ่าแล้วก็ใส่แป้งทอดลงไปครับ หมักได้ที่แล้ว ทิ้งไว้ ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง ใส่ทอดเอาคลุกครับคลุก ใส่น้ำมันหลายๆนะครับ ใส่หลายไปเลยมันใส่ให้เมียดาไปหลด รอให้น้ำมันเดือดครับไฟปรับไฟลง ลงทอด พอน้ำมันร้อนแล้วครับปรับไฟกลางเด้อไฟกลางค่อยๆเอา นกลงทอด ทีละข้าง ปรับไฟกลางครับทอดไปจนกว่าจะสุก เหลืองๆทอง พอเหลืองทองครับ พอเหลืองแล้วก็ ค่อยๆกลับครับเหลืองทอง สวยๆงามๆ ต่อจะให้ไหมนะครับถ้าไหมเนี่ยได้ เออประมาณนี้ครับ จะให้ไหม ถอดไฟกลางครับจนกว่าจะ สุกละ ร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆจิ้มแจ่ว กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ ผู้ใดมักก็ได้ ขอบคุณครับที่ท่าเบิ่ง